เยอะเลย
อันนี้เราไปช่วยอยุธยาก่อนนะ
ค่ะ ไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวค่อยๆทยอยกันไปนะ ขอบคุณมากเลยป้าพรนะคะ
ค่ะค่ะ
ช่วยกัน
ก็เวลาประชาสัมพันธ์บอกป้าพรเขาก็เสียใจด้วยนครสวรรค์น้ำท่วมเยอะเพราะเขาเช็คมาตลอด24 ชั่วโมงตอนนี้เป็นทะเลเลย
จ้ะขอบคุณค่ะ
ที่ ยังบอกพวกว่าพึ่งเขาไม่รู้ว่าน้ำมันไหลมาท่วม เดี๋ยวก็ลงมาทางนี้อีกทางบ้านเราอีก
จ้ะ